أي قلب ضمه الصدق بشوق، أي هم ينجلي عند الشروق، أي حزن يتوارى يتلاشى يتولى عند إيماض البروق. إنه القرآن.
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี ขอความรักความเมตตาความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ โปรดประสบแด่ ท่านผู้ติดตามรับชมรายการเงินทองของต้องรู้ประจำวันศุกร์นี้ทุกท่านนะครับ วันนี้กับผมชัมซูพยายามนะครับก็กลับมาพบกับพี่น้องทุกคนอีกเช่นเคยนะครับใน ประจำวันศุกร์นี้นะครับ ก็ในส่วนของรายการเงินทองของต้องรู้เนี่ยนะครับก็เป็นใน part ของ สหกรณ์ศรัทธาชนนะครับซึ่งเป็นรายการที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงินนะครับการลงทุนตามหลักอิสลามนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า สหกรณ์ศรัทธาชนเนี่ยก็เป็นสถาบันการเงินนะครับที่ให้บริการ นะครับกับพี่น้องมุสลิมนะครับในเรื่องของการเงินนะครับในเรื่องของแหล่งทุนต่างๆนะครับมาตลอดระยะเวลา เกือบสิบปีนะครับที่สหกรณ์ของเราเนี่ยอยู่กับพี่น้องนะครับวันนี้ครับ ในรายการเงินทองของต้องรู้เนี่ยก็เป็นประจำทุกๆวันศุกร์ครับที่เราจะนำเอาเนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับ การเงินและการลงทุนตามหลักอิสลามนำมาแบ่งปันนะครับนำมาบอกกล่าวกับพี่น้องทุกคนนะครับผมและวันนี้ครับพิเศษทีเดียวครับผมอยู่กับ วิทยากรอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นนักศึกษาปริญญาโทนะครับดีกรีเนี่ยจบทางด้าน อิสลามศึกษามาจากประเทศอินเดียนะครับวันนี้นะครับวิทยากรอีกท่านเนี่ยก็ได้อยู่กับผมนะครับเดี๋ยวขอเชิญพี่น้องได้พบกับวิทยากรได้เลยครับ เชิญครับ
ครับผมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับผม ชื่ออัลดี้นะครับผม วันนี้ก็จะมาให้ความรู้เรื่อง การลงทุนของมุสลิมครับ
แนะนำตัวกับท่านพี่น้องนิดหนึ่งวันนี้ครั้งแรกที่เจอพี่น้องครับเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็ รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยครับเล็กน้อยครับเพราะว่าไม่เคย
ครับ
มา ออกรายการหรือว่ามาพูดอะไร
ครับ
เกี่ยวกับ การเงินหรือว่าอะไรก็นี่ก็เป็นครั้งแรกของผมครับ
ครับผมอัลฮัมดุลิลละห์ครับก็ ทุกอย่างนะครับจะมีครั้งแรกเสมอนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับวันนี้ เชื่อว่า คุณอัลดี้เองเนี่ยน่าจะมี เทคนิคนะครับหรือว่าความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการเงินอิสลามเนี่ยมาแบ่งปันนำมาแชร์กับพวกเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คุณอัลดี้เองเนี่ยก็กำลังเรียนอยู่ในระดับปริญญาโท
ครับผม
ในเอกวิชาการเงินอิสลามนะครับเป็นยังไงบ้างครับสิ่งที่เราได้เรียนมาครับ
ครับ ก็ สิ่งที่ได้เรียนมานะครับก็คือว่า จะเป็นระบบการเงินอิสลาม
ครับ
การเงินอิสลามเนี่ยที่เรารู้กันเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือปลอดดอกเบี้ย
ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้ร่ำเรียนหรือว่าได้เรียนรู้แล้วก็ออกห่างจากมัน
ครับผม
แล้วก็ เราออกห่างจากมันยังไม่พอ เรายังต้องนำคนอื่น
อ่า
ออกห่างจากมันด้วยเช่นกันครับผม
ครับผมก็เป็นภารกิจหลัก
ลิลละครับ ครับผม
นะครับของสหกรณ์เราเองหรือว่าของพวกเราทุกคนที่จะต้องอ่าทำให้ตัวเองเนี่ยห่างไกลจากดอกเบี้ยออกห่างจากดอกเบี้ยแล้วก็นำพาพี่น้องทุกคนเนี่ย ให้ออกห่างจากสิ่ง เหล่านี้ด้วยเช่นกันนะครับ
ครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับวันนี้ นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางสหกรณ์ศรัทธาชนนะครับที่ให้การสนับสนุนในรายการเงินทองของต้องรู้นะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสถานีโทรทัศน์ยาตีมทีวีนะครับที่ ให้เวลากับทางสหกรณ์ของเรานะครับได้มาเผยแพร่ความรู้ดีๆแบบนี้ให้กับพี่น้องนะครับในสัปดาห์นี้ครับผม สำหรับหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ครับคุณออดี้ครับ
ครับผม
เป็นเรื่องของการลงทุน
อืมครับ
นะครับเป็นเรื่องของการลงทุนวันนี้เนี่ยพี่น้องครับ เราจะมาพูดถึงสี่เรื่องการลงทุนที่คุณต้องรู้
ครับ
นะครับพอพูดถึงเรื่องการลงทุนเนี่ย แน่นอนครับมันมีมันมีหลาย หลายมิติหลายมุมมองที่เราสามารถมาพูดคุยกันได้แต่วันนี้เนี่ยเราคัดออกมาสี่เรื่องสี่หัวข้อที่คุณต้องรู้เลยเกี่ยวข้องกับกับการลงทุน
ใช่
นะครับ สี่หัวข้อนี้จะมีอะไรบ้างพี่น้องติดตามนะครับอย่างใกล้ชิดอย่าลุกไปไหนนะครับข้อที่หนึ่งครับ สิ่งที่ผมอยากที่จะถามคุณออดี้ก็คือเพราะอะไรเราจึงต้องนำเงินไปลงทุนครับ
ครับผมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมครับ ก็ ต้องขอเกริ่นไปก่อนครับว่า ก่อนที่เราจะนำเงินมาลงทุนได้เนี่ยแน่นอนเราต้องมีเงินเงินออม
ครับ
หรือว่าเงินเก็บ ในระดับหนึ่ง
อืม
ก่อนที่เราจะเอาเงินมาลงทุน
ครับ
ลงทุนเนี่ยลงทุนทำไมต้องเอามาลงทุน เพื่อที่จะนำเงินเก็บหรือว่าเงินออมเราเนี่ยไปต่อยอด หรือว่าให้มันมาสร้างรายได้กลับมาหาเราอีก
อืม
ไม่ใช่ว่าปล่อยปล่อยมันนอนไปเฉยๆเก็บไว้ไม่เกิดอะไรขึ้นก็ไม่เป็นประโยชน์กับเรา แล้วก็ตอนนี้ก็ที่ ที่ได้เห็นเห็นข่าวกันนะครับก็เรื่องเงินเฟ้อ
อืม
คุณจำซูน่าจะเห็นข่าว
ครับผม
ตอนนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดประมาณ หกจุดห้า หรือ เจ็ด เจ็ดเปอร์เซ็นต์
เจ็ดเปอร์เซ็นต์กว่าแล้วตอนเนี้ย
อ่าครับผมของเงินเฟ้อก็แน่นอนมันทำให้เงินที่เรามีเนี่ยมันมูลค่ามันลดลงไปแน่นอน
ครับ
แต่ว่าถ้าเราเอาไปลงทุนเนี่ยหรือเอาไปทำอะไรไปต่อยอดเนี่ย มันก็จะทำให้เราได้กำไรกลับมา และอินชาอัลลอฮ์ครับกำไรตรงนั้นก็เราก็มันก็อาจจะสู้กับเงินเฟ้อได้
ครับ
ในระดับหนึ่ง
ครับ
ครับผม แล้วก็ การลงทุนเนี่ยต้องบอกว่า คนคนที่มีเงินหรือว่าคนรวยเนี่ย เขาไม่ได้รวยมาจากการออมเงินใช่ไหมครับคุณคำสุ
อืม ใช่ครับ
แน่นอนครับออมเงินอย่างเดียวไม่ทำให้คุณ มีฐานะเพิ่มขึ้นหรือว่ามีรายได้เพิ่มขึ้น การที่คุณจะมีรายได้เพิ่มขึ้นนั้น การลงทุนก็เป็นอีกหนึ่งช่องทาง
ครับ
ที่จะทำให้คุณไปถึงจุดนี้ครับผม
อืม ก็อาจจะอาจจะกล่าวสรุปได้ว่า เอ่อการที่เรานำเงินไปลงทุนเนี่ยหนึ่งก็เพื่อที่จะรักษาเงิน
อ่าครับ
ที่เรามีอยู่นะครับซึ่งการรักษาเนี่ยไม่ใช่การที่เราเก็บเงินไว้เฉยๆ ถ้าถ้าเราพูดในเรื่องของทางการเงินถูกไหมครับแต่การรักษาเงินหรือรักษาทรัพย์สินเนี่ยจะต้องทำให้ทรัพย์สินหรือเงินเนี่ยมันเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ
อ่า อืม ครับผม
นะครับนี่ก็เป็นที่มาว่า อ่าทำไมเราถึงต้องลงทุน วันนี้อยากให้พี่น้องคิดตามว่าถ้าเกิดวันนี้มีคนเอาเงินมาให้พี่น้องสักแสนหนึ่ง นะครับเอาเงินฟรีๆมาให้เลยแสนหนึ่ง คำถามคือ เราจะทำยังไงกับเงินตรงนี้ นะครับเราจะทำยังไงกับเงินตรงนี้ถ้าเราบอกว่าเงินแสนหนึ่งเป็นแสนแรกที่เราไม่เคยได้มาก่อน นะครับแล้วเราหวงมันมากเลย
อืม
เราหวงมันแล้วแล้วเราไม่อยากเอาเงินไปจ่ายหรือไม่อยากเอาเงินไปให้ใครเราเก็บไว้ แน่นอนผมเชื่อว่าหลายคนก็คงไม่อยากทำแบบนั้น
อืม
จะเอาเงินไว้เฉยๆโดยไม่ได้ทำอะไรเลย ถูกไหมครับ
ครับผม
มันก็คงเป็นวิธีการรักษาเงินที่ไม่ถูกต้อง
อืม
ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับการรักษาเงินแสนเอาไว้ก็คือการนำเงินเนี่ยไปลงทุน ใช่ไหมครับ
ใช่
เอ่อแล้วแล้วนอกจากเหตุผลที่ที่ได้ว่ามาเนี่ย มันยังมีอะไรอีกไหมที่ที่คิดว่าเราจำเป็นจะต้องมีเงินอ่าเอาเงินไปลงทุนนอกจากว่าเราป้องกันจากเงินเฟ้อแล้วเนี่ย ว่าทำไมเราถึงจะต้องเอาเงินไปลงทุนก็คือเพื่อรักษาทรัพย์สินของเราซึ่งแน่นอนในเรื่องของการรักษาทรัพย์สินเนี่ย ศาสนาเนี่ยก็ส่งเสริมเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าให้เราเนี่ยต้องต้องเก็บรักษาทรัพย์สินไว้ให้ดีนะครับเป็นเป็นเรื่องหนึ่งในในวิชาฟิกเช่นเดียวกันว่าเราเนี่ยนอกจากจะรักษา ร่างกายรักษาสติปัญญา
ครับ
นะครับรักษาเชื้อสายเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือการที่เราต้องรักษาทรัพย์สิน
อืม ครับผม
นะครับ ก็ ข้อต่อไปครับในสิ่งที่ผมอยากจะถามคุณออดี้ก็คือเอ่อแน่นอนครับพอเราพูดถึงการลงทุนเนี่ย มันก็มีโลกของการลงทุนที่อนุญาต
อืม
และโลกของการลงทุนที่ที่ไม่อนุญาต นะครับนั้นอยากที่จะให้ให้คุณออดี้ได้ได้ฉายภาพให้พี่น้องเห็นว่าการลงทุนแบบไหนบ้างที่อิสลามอนุญาต
อืม
และการลงทุนแบบไหนบ้างที่อิสลามไม่อนุญาต
ครับผมก็ การลงทุนแบบไหนบ้างที่อิสลามอนุญาต ก็จริงๆแล้วก็ ถ้าดูรวมๆมันก็ได้หมดแต่ว่าเราจะโฟกัสไปที่อันไหนบ้าง
อืม
ที่อิสลามไม่อนุญาต
อืมครับ
อันนี้ก็จะน้อยหน่อยแล้วก็ดูง่ายหน่อย
อ่าโอเคครับ
ครับผมก็หลักๆเลยที่อิสลามไม่อนุญาตเนี่ยก็แน่นอนก็คือการลงทุนที่เกี่ยวเกี่ยวข้องกับดอกเบี้ย
ครับ
อย่างเช่นคุณไปปล่อยกู้แล้วก็เก็บดอกเบี้ยมาเป็นรายได้คุณอันนี้แน่นอนอิสลามไม่อนุญาตอยู่แล้วหรือว่าคุณอาจจะไปลงทุนในหุ้นตอนนั้นเนี่ยคุณเห็นหุ้นแบงค์แบงค์หนึ่งเนี่ยโอ้โหกำลังพุ่งเลย
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณไปซื้อหุ้นแบงค์
อืมฮึ
โดยที่ไม่รู้ว่าหุ้นที่มันขึ้นโดยที่ไม่รู้ว่า กำไรของแบงค์นั้นน่ะมาจากดอกเบี้ยหรือว่าธุรกิจที่แบงค์ทำนั้นน่ะหลักๆเลยก็คือดอกเบี้ยซึ่งเป็นสิ่งที่อิสลามไม่อนุญาต
ครับ ครับ
แล้วก็การลงทุนที่คลุมเครือหรือว่าไม่โปร่งใสนะครับก็อันนี้ก็ไม่อนุญาตเช่นเดียวกันแล้วก
การล็งทุนที่ที่คลุมเครือเนี่ยอย่างเช่นแชร์ลูกโซ่แชร์ลูกโซ่ใช่ไหมครับ
อืมใช่ครับผมอันนี้อันนี้นี่ตอนนี้ก็มีข่าวมีข่าวดังมากมายเลยเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่เนี่ยเพราะฉะนั้นเขาถึงได้บอกว่าการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนลงทุน
ครับ ครับ ครับ
เขาถึงได้เน้นย้ำกันตรงนี้เราได้ยินกันมาตั้งแต่เด็ก
ครับ
ครับผมก็การพนันการพนันสุราในถ้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็แน่นอนอิสลามไม่อนุญาตอยู่แล้วครับผมประมาณนี้ครับ
ครับ ก็ประมาณสองสามเรื่องเนาะที่ในเรื่องของถ้าเราพูดในภาพกว้างๆเนี่ย
อ่าครับผม
ในสิ่งที่ศาสนาไม่อนุญาตเนี่ยคือหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับอะไรก็ตามธุรกรรมอะไรก็ตามการลงทุนอะไรก็ตามที่มีอินคัมมีรายได้มาจากดอกเบี้ยเนี่ยแสดงว่าอันนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่อิสลามไม่อนุญาตนะครับอันที่สองก็คือในเรื่องของความไม่โปร่งใสนะครับการฉ้อโกงต่างๆนะครับ
ครับ อ่า
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อิสลามไม่อนุญาตเช่นเดียวกันนะครับ
ครับผม
แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญก็คือธุรกิจต่างๆที่มันขัดกับหลักศาสนา
อืม
อย่างเช่นธุรกิจที่ประกอบธุรกิจในเรื่องของสิ่งมึนเมา
อืม
ธุรกิจที่ประกอบในเรื่องของเกี่ยวกับหมูหรือว่าสุกร
อ่าหมู
นะครับหรือว่าสิ่งบันเทิงต่างๆนะครับสิ่งลามกอนาจารต่างๆอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับการลงทุนที่ไม่อนุญาตนะครับทีนี้ถ้าอยากจะให้เราผมตั้งคำถามเป็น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 ข้อที่
อ่าสิ่งบันเทิงใช่
ลงรายละเอียดลงไปก็คืออยากจะถามว่าสมมติอย่างในกรณีของหุ้นเนี่ย
อ่า
นะครับหุ้นที่อยู่ในอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
อืม
อิสลามสามารถลงทุนได้ไหมครับ
ในกรณีของหุ้นในตลาดหลักทรัพย์นะครับ หุ้นหุ้นเนี่ยมันก็มีหลากหลากหลายบริษัทที่เข้ามาในตลาดหลักทรัพย์ดังนั้นเนี่ยก่อนก่อนเราจะลงทุนเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าหุ้นหุ้นคืออะไร
ครับ
ถ้าคุณรู้ว่าหุ้นคืออะไรแล้วลำดับต่อไปเนี่ย คุณก็ไปศึกษาว่าศึกษาข้อมูลบริษัทบริษัทที่คุณจะลงทุนนั้นน่ะ
ครับ
ว่าหาล้านหรือเปล่า
อือฮึ
หรือถ้าจะให้ง่ายเลยตอนนี้ก็มี มีเออเขาเรียกว่าอะไรนะ
โบรกเกอร์
โบรกเกอร์ฮาลาล
ฮะ
ก็สามารถไปหาดูได้ ก็มีถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเจ้าเดียวในไทยใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้ก็จะสะดวกกับผู้ลงทุน
อืม
และก็ง่าย สามารถ search ได้เลยได้ไม่ได้ตัวนี้ แต่ว่า ถ้าคุณรู้รู้แล้วว่าบริษัทนั้นทำอะไรเนี่ยมันก็ยังไม่เพียงพอ
ครับ
คุณก็ต้องมีความรู้ไปอีก ศึกษา อ่าน ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะบาง
กราฟเทคนิคอล
อ่ากราฟงบการเงินบริษัท
ครับ ครับ
หนี้เสีย หรือว่าบริษัทนั้นมีดอกเบี้ยมีอะไรก็ต้องลองลงไปดู
ครับ
ครับผม
ผมผมเคยได้ยินคนพูดเปรียบเปรยไว้อย่างนี้ครับว่า ตลาดหุ้นเนี่ยมันก็เหมือนกับตลาดสด
อ่าครับผม
เราเราเข้าไปในตลาดสดเนี่ยแน่นอนครับมันมีทั้งร้านขายไก่มันมีทั้งร้านขายหมู
อืม
นะครับมันมีทั้งร้านขายของที่ฮาลาลและไม่ฮาลาล อยู่ในตลาดนั้น ผมว่าน้อยมากโดยเฉพาะใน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 ประเทศไทยเนี่ยที่ที่ตลาดนั้นอ่ะเขาจะเขียนว่าตลาดฮาลาลเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับก็น้อยมากดังนั้นครับ เวลาเราไปตลาดเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของเราที่จะเข้าไปคัดกรองจะเข้าไปเลือกว่าร้านไหนที่เราซื้อได้ร้านไหนที่เราซื้อไม่ได้
อืม ครับผม
ใช่ไหมครับเช่นเดียวกันครับตลาดหุ้นก็เหมือนกัน
อืม
เราเข้าไปในตลาดเนี่ย อ่า เราก็ไปดูว่าหุ้นตัวไหนมันฮาลาล
อืม
หุ้นตัวไหนมันไม่ฮาลาลนะครับซึ่งมันก็มีกฎเกณฑ์นะครับมากมายที่
ใช่ครับ
ที่ให้เราไปไปลง detail ไปดูรายละเอียดแต่ว่าต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องนี้ก่อนว่าถ้าเป็นหุ้นเนี่ย อธิบายสั้นๆว่าหุ้นก็คือ สิ่งที่มันก็เหมือนสินค้า
อืม
ที่เราสามารถซื้อขายกันได้เลยถูกไหมครับ
เป็นตราสารกิจการ
อ่าเป็นตราสารกิจการหรือว่าตราสารทุนนั่นเอง
อ่า อ่าครับผม
นะครับเราก็สามารถเข้าไปซื้อได้พอไปซื้อได้เราก็พอเราซื้อมา เราก็สามารถที่จะ ซื้อมาในราคาที่ถูก และขายไปในราคาที่ที่แพงกว่า
ครับ แพงขึ้นใช่ครับ
ก็สามารถทำได้แต่ keyword key point อ่า point สำคัญเลยก็คือ หุ้นที่เราซื้อเนี่ยจะต้อง ฮาลาล
ฮาลาล
อ่ามีแค่นั้นเลย
ใช่ครับผม
นะครับซึ่งโบรกเกอร์ที่อยากจะแนะนำทุกคนก็คือ
อ่า
ดาโออิสลามิกเป็นที่พี่ที่แรกแล้วก็ที่เดียว
มาชาอัลลอฮ์ครับ
ในประเทศไทย
ครับผม
นะครับโอเคอันนี้ก็เป็นในเรื่องของ การลงทุนที่อิสลามอนุญาตและสิ่งที่อิสลามไม่อนุญาตนะครับจริงๆรายละเอียดเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ
นะครับในเรื่องของอ่าไม่ว่าจะเป็นการพนันก็ดี
อืม
นะครับแน่นอนครับมันชัดเจนอยู่แล้ว ในในการพนัน นะครับเรื่องของความไม่โปร่งใส ในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับในเรื่องของธุรกิจที่ต้องห้ามต่างๆก็เป็นเรื่องที่ศาสนาเนี่ยไม่อนุญาต
ครับผม
นะครับโอเคเมื่อสักครู่เนี่ยเราได้เราได้คุยไปแล้วครับคุณออดี้ว่า อิสลามอนุญาตอะไรไม่อนุญาตอะไร
อืม
นะครับ ต่อไปพอเรารู้แล้วเนี่ย แล้ว อะไรดีล่ะครับที่ เราในฐานะมุสลิมเนี่ยควรจะไปลงทุนในอะไรบ้าง
อืม อ๋อ อันดับแรกนะครับก็ ควรจะตรวจสอบตัวเอง ว่าเรานั้นน่ะรับรับความเสี่ยงได้เท่าไหร่
อืม
เพราะอันนี้เป็นเหมือนเป็นตัวสแกนขั้นแรกเลยครับว่าเราจะเอาไปลงทุนทางไหนดี
ครับ ฮะ
ก็ถ้าถ้าถ้าเลือกไปในทางหุ้นแน่นอนว่าความเสี่ยงของหุ้นการลงทุนหุ้นเนี่ยมันมีค่อนข้างสูง
ครับ
แต่ว่าเมื่อความเสี่ยงสูงรายได้ก็จะสูงตามแต่คุณก็ต้องรับความเสี่ยงนั้นให้ได้
ครับ
ครับผมส่วน ถ้า ความเสี่ยงลดลงมา ก็จะเป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ อย่างเช่นที่ดิน ตึกหรือว่าคอนโด อันนี้ก็ขึ้นขึ้นอยู่กับว่า เรารับความเสี่ยงได้แค่ไหน
ครับ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือความรู้
อืม
ก่อนเราจะไปจะไปลงทุนหุ้นหรือว่าลงทุนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยขอให้เราลงทุนกับความรู้ก่อน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการไปเรียนหรือว่าคอร์สสั้น ก็แล้วแต่คนสะดวกนะครับ ก็เป็นสิ่งจำเป็นมากในการลงทุนครับ ครับผม
แล้วแล้วการ รูปแบบไหนเมื่อกี้เราอ่าคุยกันถึงเรื่องว่า หนึ่งประเด็นแรกคือการรับความเสี่ยง
อ่าครับ
นะครับรับความเสี่ยงแล้วถ้าถ้าอยากให้คุณออดี้เนี่ยได้แนะนำพี่น้องวันนี้เนี่ยอยากที่จะให้พี่น้อง ไปลงทุนในเรื่องอะไรดี
อืมถ้า ถ้าถามผมนะครับถ้าว่าคนที่พอมีความรู้หรือว่า มีมีความรู้แล้วก็มีทรัพย์ด้วยเนี่ย ก็แน่นอนก็ เป็นหุ้น ลงทุนในหุ้นลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน อาคารห้องเช่า หรืออะไรก็แล้วแต่ ครับผมแต่ว่า ถ้าคนที่มีเงิน แต่ว่าไม่มีความรู้เนี่ย เราก็ต้องบอกว่าศาสนาอิสลามเนี่ยมีทางออก
ครับ
นั่นก็คือมูดอรบะห์ หรือว่าการร่วมลงทุน
อืม ครับ มุดรอบะห์เป็นยังไงครับ
ครับผม มูดอรบะห์เนี่ยก็คือการ การมาเจอกัน ระหว่างคนสองคน
ครับ
นั่นก็คือผู้เจ้าของทรัพย์ กับ ผู้ประกอบกิจการ เจ้าของทรัพย์เนี่ยก็คือคนคนที่มีเงินเนี่ยแหละแต่ว่าไม่มีความรู้ที่จะบริหารจัดการหรือว่าไม่มีความรู้ที่จะเอาไปลงทุนอะไรต่างๆก็เอามาให้กับผู้ประกอบการ
ครับ อืม
โดยที่เซ็นสัญญากันมีมีสัดส่วนแบ่งอย่างเช่นหกสิบ สี่สิบ
ครับ
หรือว่าเจ็ดสิบ สามสิบก็แบ่งกันไปตามตามที่ผู้ประกอบการเอาไปลงทุนแล้วก็ได้กำไรมา
อืม
แต่ถ้าในกรณีขาดทุนในขาดทุนที่นี้ก็ต่างฝ่ายต่างขาดทุน
อืม
เจ้าของทรัพย์ก็จะขาดทุนในเรื่องของทรัพย์สินที่เอาไปให้ผู้ประกอบการส่วนผู้ประกอบการเนี่ยก็จะขาดทุนไปในเรื่องของเวลาหรือว่าเรื่องแรงที่ลงทำไป
ครับ แรง ครับ
ครับผมประมาณประมาณนี้ครับมุดอเราะบะห์
ครับ ก็แสดงว่ามุฎอเราะบะห์เนี่ยเป็นรูปแบบการลงทุนหนึ่งที่เรียกว่ามาตั้งแต่สมัยนบีแล้วเนาะ
ใช่ครับผม
สรุปได้ว่ามุฎอเราะบะห์เนี่ยก็เป็นช่องทางการลงทุนหนึ่งที่
อืม
ได้มีแบบอย่างเอาไว้ตั้งแต่ในสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วนะครับซึ่ง
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ตอนนั้นเนี่ยเราย้อนความนิดนึงว่าท่านนบีเนี่ยก็ได้ลงทุนร่วมกับพระนางคอดีญะห์
อืม
นะครับในในการค้าขาย
อ่าครับ
พระนางคอดีญะห์เนี่ยแน่นอนเป็นที่ทราบกันดีว่าท่านเนี่ยเป็นเป็นเศรษฐีนีเป็นผู้หญิงที่มีมีฐานะ
อืม
นะครับมีทรัพย์ส่วนนบีเนี่ยก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการค้าขาย
ครับผม
นะครับซึ่งได้ซึ่งซึ่งในวัยเด็กเนี่ยแน่นอนนบีเนี่ยทำการค้าขายมาตั้งแต่ในวัยเด็กนะครับมาเจอกับมาเจอกับพระนางคอดีญะห์เนี่ยที่เป็นคนมีทรัพย์เนี่ย
อืม อืม
ก็เกิดการลงทุนแบบมุฎอเราะบะห์เกิดขึ้นพระนางคอดีญะห์มีทรัพย์นบีมีมีความรู้ความสามารถนะครับพระนางคอดีญะห์ก็เอาทรัพย์มาให้นบีไปบริหารจัดการพอมีกำไรก็เอามาแบ่งกันตามสัดส่วนที่ได้ตกลงกันไว้
อืม อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นแบบอย่างที่ได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ในสมัยของท่านนบีแล้วนะครับ
ครับ
ก็จนถึงปัจจุบันครับรูปแบบการลงทุนแบบเนี้ยในสหกรณ์อิสลามเองหรือว่าในธนาคารอิสลามเนี่ยก็ได้เอารูปแบบของมุฎอเราะบะห์เนี่ย
อืม
มาเป็นต้นแบบในการออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆ product ต่างๆที่เราได้เห็นกันในปัจจุบันนะครับไม่ว่าของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยก็ดีของสหกรณ์อิสลามทั่วประเทศก็ดีนะครับไม่มีที่ไหนที่ไม่มีมุฎอเราะบะห์
ครับผม อืม
นะครับหรือในระดับของพี่น้องกันเองเนี่ย
อ่าครับ
ก็สามารถที่จะใช้หลักการมุฎอเราะบะห์กันได้
ครับผม
วันนี้ผมบอกว่าอยากลงทุนร่วมกับร่วมกับคุณออดี้เนี่ย
อ่าครับ
คุณออดี้มีเงินผมมีความรู้
อืม
อ่ะเอาเงินมาลงทุนกันผมอยากเปิดร้านกาแฟสักร้านหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมไปเปิดนะเดี๋ยวเอาเงินมาอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำในรูปแบบของมุฎอเราะบะห์ได้นะครับและนี่ก็เป็นช่องทางการลงทุนหนึ่งที่พี่น้องสามารถทำได้นะครับที่สำคัญก็คือหนึ่งต้องรับความเสี่ยงให้ได้
อ่า ครับผม ครับ
นะครับเช็คตัวเองว่ารับความเสี่ยงได้แค่ไหน
ใช่
อันที่สองก็คือความรู้ความสามารถ
อืม
เรามีไหม อันที่สามทรัพย์เรามีไหม
อืม
นะครับสามประเด็นหลักๆนี้ถ้าพี่น้องสามารถประเมินตัวเองได้พี่น้องก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราเนี่ยจะลงทุนในหุ้นหรือเราจะลงทุนในอสังหาเราจะลงทุนในธุรกิจ
อืม
หรือเราจะลงทุนแบบมุดอรอบะห์หรือจะลงทุนเอาเงินไปไปฝากไว้กับธนาคารหรือสหกรณ์นะครับก็เป็น สิ่งที่พี่น้องจะต้องไปนำนำไปคิด
ครับ
พิจารณาเอาเองผมคุณออดี้ไม่สามารถที่จะบอก
ใช่
ชี้แนะว่าพี่น้องต้องลงอันนั้นนะพี่น้องต้องลงอันนี้ไม่ได้
ใช่ครับผม
นะครับสุดท้ายแล้วการตัดสินใจเนี่ยเป็นสิทธิ์ของพี่น้องเอง
อืม
นะครับโอเคครับก็ ในสามคำถามหัวข้อที่ผมได้ได้ได้ถามไปแล้วนะครับก็จะต้องพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรากลับมาต่อกันในอีกข้อหนึ่งนะครับในในช่วงที่สองนะครับสำหรับช่วงนี้ก็พักกันสักครู่ครับผม
ครับ
توارى يا تلاشى يا تولى عند إيماض البروق. إنه القرآن.